สวัสดีครับ วันนี้มาเจอผมนะเฟิร์ส วันนี้ผมโหลด map เออนั่นแหละ วันนี้ผมโหลด map สวนน้ำมานะท่านผู้ชม เป็นของไมค์ครับ เราจะมาเริ่มเล่นที่สีเหลืองเลยแล้วกันนะ อันที่ง่ายที่สุดมั้งผมพายเรือไม่เป็นนะไมค์ครับ เอาไม่ออกไม่ได้ มีให้ชมวิวด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้จุดพีค ขึ้นไปเรื่องต่อไป สีเหลืองให้เจ็ดคะแนนนะท่านผู้ชม แต่ขอไปคุยจะบ้าไงถือว่าอลังการงานสร้างเลยนะ แต่ไอตรงนั้นน่ะคืออะไร เนี่ย อันเนี้ยคืออะไรวะท่านใครสร้าง เขาน่าจะสร้างมันเล่นมั้งมาจากไหนวะเนี่ย เออ สีส้มให้เก้านะ เออ สีแดงผมขี้เกียจ เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวตอนจบผมเห็นมันมีที่ยิงพลุผมจะลองไปยิงว่าใช่พลุหรือเปล่า นี่โอ้โหอย่างเท่แมปนี้ถูกสร้างด้วยคนไทยนะจ๊ะเห็นมันน่าเล่นดีผมเลยโหลดมาเล่นทำคลิป สีแดงให้ประมาณ ห้า ห้าพอ เจ็บ เจ็บนะเอ้ย เจ็บ อุ้ยเกือบตายท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมเกือบตาย เฮ้ยท่านผู้ชม มันโดดไปถึงบ่นั่นน่ะ อ๋อดีนะไม่ตาย อืม เกือบตายแล้วไม่ล่ะท่านผู้ชม เนี่ย มันน่าจะยิงอยู่ สีชมพูผมให้เต็มสิบเลยทำผมเกือบตาย ไม่รู้เขาเอากล่องมาครับ เดี๋ยวเรา ปักทอนให้เขาเพิ่ม มาดูผู้อันสวย อืมสวยงามปานรักกัน โคตรหล่อเท่เลยนะ ยิงผู้เขาให้หมดเลยนะ โอเคเลยเจ็ดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยว ฝั่งนี้ไม่ยังไม่หมดนี่หว่า อะไรของท่านคนที่ตั้ง แบบนี้วะเนี่ย สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ